สวัสดีครับผู้ชม DIY by Thai Qplus นะครับผมวันนี้ผมจะพาผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับกรณีที่สายยางของเรานะครับมีรอยรั่วนะครับหรือว่าสายยางรั่วทําให้เราใช้สายยางหรือใช้น้ําได้ไม่สะดวกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนําวิธีการแก้ปัญหานะครับว่าเราจะต่อสายยางจุดที่รั่วแบบนี้อย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เขารั่วแล้วก็ใช้สายยางใช้น้ําได้อย่างปกตินะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาปิดน้ําก่อนนะครับแล้วก็ผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมคือตัวนี้เป็นสายยางที่แตกนะครับตอนแรกก็รูเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าเมื่อมีการหักไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ครับทําให้บริเวณนี้เสื่อมสภาพนะครับแล้วก็แตกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ปัญหากันนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพาแผ่นมารองที่ก่อนนะครับ จะได้มองเห็นชัดเจนวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับกรณีที่เราเจอสายยางรั่วในสวนในบ้านหรือในไซงานของเรานะครับก็คือมีอุปกรณ์อยู่สองตัวนะครับคือคัตเตอร์นะครับหรือมีดนะครับที่สามารถตัดสายยางได้นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือกาวประสานท่อนะครับแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อสายยางกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราทําการตัดสายยางนะครับ แบ่งสายยางอ่าโดยตัดอยู่บริเวณจุดที่รั่วนะครับกรณีนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมจะตัดอ่าก่อนถึงจุดที่รั่วแล้วก็ตัดบริเวณที่ผ่านจากจุดที่รั่วไปแล้วนะครับก็คือเอาบริเวณนี้ทีนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอาจจะใช้เป็นกันไกลหรืออะไรก็ได้นะครับสายยางตัวนี้เป็นสายยางอ่อนนะครับนี่ครับใช้อาจจะใช้งานมานานนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความนี่นะครับความเกิดการเก่าหรือว่าแต่เนื้อยางดีนะครับตัวนี้เป็น PVC นะครับเนท่อ PVC วิธีการนี้ที่ผมใช้ก็คือเป็นวิธีการที่ใช้ได้กับสายยางที่เป็น PVC นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเป็นสายยาง PVC หรือเป็นสายยางเราอันดับแรกนะครับดูที่ด้านข้างของท่อนะครับเขาจะเขียนระบุหรือกําหนดไว้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะเราใช้มานานแล้วนะครับปกติเขาจะเขียนอยู่ด้านข้างนะครับว่าสายยางอ่อน PVC หรือสายยาง PVC นะครับอีกวิธีหนึ่งวิธีการดูก็คือ,อเขาจะมีความอ่อนตัวสูงนะครับสายยางชนิดนี้นะครับจริงๆแล้วเขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้เกิดการหักงอนะครับเวลาที่มีน้ำเข้าเขาจะคืนรูปเร็วนะครับผม แต่ของเรามันเกิดปัญหาไปแล้วนะครับเราก็มาแก้ไขปัญหานะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้เรานะครับทําความสะอาดนะครับคือทําให้ผิวของสายยางของเราแห้งนะครับดรืยการใช้ผ้าเสีผ้านะครับทั่วไปนะครับเช็ดให้แห้งนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากําหนดนะครับเราจะใช้วิธีการสวมสายยางเหมือนกับในคลิปที่ผ่านมาที่ผมทํานะครับก็คือสายยางมันมีขนาดเท่ากันนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาสายยางตัวหนึ่งยัดเข้าไปในรูของสายยางอีกตัวหนึ่งซึ่งมีขนาดเท่ากันได้นะครับแต่วิธีการแก้ไขตัวนี้นะครับก็คือการที่เราใช้กาวประสานทอนะครับตัวนี้นะครับจะสามารถละลายผิวของตัวสายยางอ่อนตัวนี้ได้นะครับ เพื่อให้เขามาประสานกันนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากําหนดนะครับอยู่ที่คนถนัดนะครับว่าคุณผู้ชมถนัดฝั่งไหนนะครับมือที่เรามีกําลังนะครับให้เป็นตัวที่เราจะนํายัดเข้าไปนะครับอย่างอย่างผมเป็นคนที่ถนัดด้านขวานะครับผมจะใช้สายยางฝั่งขวามือนะครับยัดเข้าไปในรูสายยางฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งที่ผมจะ นำสายยางฝั่งด้านขวายัดเข้าไปนะครับดังนั้นเราต้องทําความสะอาดบริเวณด้านในของฝั่งซ้ายด้วยนะครับนี้นะครับโอเคให้แห้งเลยนะครับผมเมื่อแห้งแล้วนะครับจะต่อไปนะครับหลักการทากาวประสานนะครับฝั่งที่เราถนัดให้ทาด้านนอกฝั่งที่เป็นตัวรับหรือฝั่งที่เราไม่ถนัดนะครับให้ทาด้านในนะครับก็คือดูเลยนะครับเดี๋ยวเราทาด้านในก่อนนะครับ นี่คือกาวประสานนะครับผมใช้เป็นของ scg นะครับท่านจะใช้ชนิดใดอย่างไรก็ได้นะครับผมทาเข้าไปเลยนะครับทาทาด้านตรงนี้ด้วยนะครับมันไม่ชัดนะครับแล้วก็ทาบริเวณด้านหนครับตัวนี้ทาเยอะเลยนะครับแบบนี้นะครับท่านใดที่ไม่อยากล้างมือนะครับก็ใช้วิธีการสวมถุงมือเหมือนที่ผมใส่นะครับจะได้ไม่ต้องล้างมือนะครับกาว สารส่วนใหญ่แล้วจะติดมือเรานะครับแต่ว่าไม่ถึงสี่ห้าวันก็เขาก็ออกครับล้างออกได้นะครับแต่อาจใช้เวลาหน่อยนะครับต่อมานะครับนำกาวประสานมาทาด้านนอกของสายยางฝั่งข้างมือที่เราถนัดนะครับแบบนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำฝั่งที่เราถนัดนะครับยัดเข้าไปในฝั่งที LS ่เราไม่หนัดแบบนี้นะครับแต่ขั so ้นตอนนี้นะครับจะยากนิดนึงนะครับต้องต้องใช้แรงหน่อยนะครับเพราะว่าตัวท่อเนี่ยจะจะเข้ายากนิดนึงนะครับเราก็ต้องรอเวลานะครับนี่นะครับตอนนี yeah, we we ้มันกำลังละลายนะครับเห็นไหมครับลายแต่ว่ามันเจอความลื่นแล้วก็เจอการละลายของกาวประสานนะครับเมื่อได้จังหวะนะครับถ้าเขาอ่อนตัวนะครับให้เรารีบดันเข้าไปเลยนะครับ ผมจะดันเข้ามาสักประมาณ1นิ้วนะครับนี่นะครับระยะเห็นไหมครับนี่นครับเข้ามาแล้วนะครับข้อดีของสายยางอ่อนก็คือเขาเป็นชนิดเดียวกันกับท่อน้ําประปานะครับก็คือเขาเป็นสายยาง PVC นะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นสายยางอ่อนดังนั้นแล้วกาวประสานพวกนี้นะครับก็จะสามารถนํามาใช้กับสายยางแบบนี้ได้นะครับ ปกตินะครับถ้าไม่มีตัวกาวประสานตัวนี้นะครับการที่เราจะนําสายยางอีกที่มีขนาดเท่ากันนะครับเพื่อดันเข้าไปในสายยางอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดเท่ากันจะจะทําไม่ได้นะครับตัวนี้คือสายยางหนึ่งนิ้วนะครับสายยางอ่อนหนึ่งนิ้วนะครับผมนี่นะครับเมื่อเราดันเข้าไปเสร็จแล้วให้เราปล่อยไว้นะครับสักประมาณหนึ่งถึงห้านาทีนะครับหรือถ้าใครไม่ชัวร์นะครับก็คือปล่อยไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยแต่ว่าที่ผมทดลองนะครับหนึ่งนาทีก็ โอเคแล้วครับโอเคนะครับเนี่ยผมปล่อยไว้สักประมาณหนึ่งนาทีอาจจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับว่าจะหลุดไหมนะครับเห็นไหมครับแบบแรงเลยนะครับคุณผู้หญิงก็ทําได้นะครับวิธีการนี้นะครับนําไปใช้นะครับดีกว่าเราปล่อยให้สายยางรั่วแล้วก็เป็นรูแบบนั้นนะครับทําให้เราบางทีเสียอลมนะครับเวลาใช้งาน ทำให้พื้นบริเวณที่เราใช้งานเปื้อนด้วยนะครับจุดที่เราไม่ต้องการที่จะลดนะครับก็การแตกของสายยางนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าพอดีคลิปนั้นไม่มีเวลาทําให้ดูนะก็เลยทําให้ดูว่าถ้าเกิดว่าสายยางเราร่วททาอย่างไรครับก็ประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับค่าใช้จ่ายก็ถูกนะครับกระป๋องนี้ผมซื้อมาน่าจะห5สิห้าหรือห2ิบบาทนะครับใช้มาจนคุ้มแล้วนะครับแล้วก็นํามาประสานนะครับ แต่ก็มีอีกวิธีอื่นนะครับก็คือการใช้ตัวข้อต่อที่เป็น PE นะครับสวมเข้าไปด้านในฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ใช้กิบล็อกนะครับตัวนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะครับกิบล็อกตัวหนึ่งก็สิบถึงสิบห้าบาทถ้าเราใช้สองตัวก็เกือบสามสิบาทแล้วนะครับแล้วก็ตัวแกนกลางที่เราจะใช้นะครับน่าจะอยู่ราคาประมาณหกถึงสิบแปดบาทนะครับก็ตกไปสี่สิบกว่าบาทในการต่อแต่วิธีการนี้นะครับค่าใช้จ่ายไม่ถึงห้าบาทนะครับต่อท่อสายยางที่แตะนะครับโอเคนะครับผม ก็เป็นอันจบคลิปไม่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องไทยคิวพลัดด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ